สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาค่ะ วันนี้เรามาอ่านหน้าไพ่ random แรนใจกันนะคะ วันนี้ก็จะอ่านไม่ยาวมาก เพราะว่าแม่หมอนอนน้อย แม่หมอทำงานเยอะ <laughs> แต่ก็อยากจะมาอ่านให้ทุกคนนะคะ ได้ ได้อ่ะกรุบกริบกรุบกริบนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็ไหว้ทางบนหิ้งเสร็จแล้วนะคะ มา แต่ก่อนจะไปนั้นก็ขอสับไพ่ก่อนนะ เหมือนที่ทุกครั้งที่ลี่บอกนะคะว่า แม่หมอนั้นจะสับไพ่ให้ให้ได้เห็นกันจริงๆว่าเออ เนี่ยคือการสับไพ่นะคะ ไม่แบบไม่มีไม่มีเตรียมอะไรทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ มีการอัดคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วที่แบบร้องเป็นเพลงว่าแบบ เพลงปลอบใจลูกดวงเวลาอกหักอะไรอย่างเงี้ยนั่นเปิดไพ่สดๆนะเออ ก็ขึ้นมาแบบตรงกับเพลงมากเลยอ่ะเออตกใจเหมือนกัน กะว่าเออจะเปิดเล่นๆใช่ไหม อืมออกมาตรงกับเพลงเลยนะคะลองไปย้อนดูกันได้นะ อืมลี่ลืมค่ะ ก็เดี๋ยว ก่อนที่จะ ดูดวงขอฉีด น้ำหอมถวายองค์เทพนิดนึงลี่ถวายทุกครั้งนะใครที่แบบ บูชาหาน้ำหอมที่แบบมีส่วนผสมดีๆอะค่ะ ที่ไม่ทำลายเกี่ยวกับเอ่อในเรื่องของพื้นผิวหรือวัสดุขององค์เทพที่เราบูชา ฉีดน้ำหอมหลังจากการไหว้ทั้งหมดเสร็จแล้วจะเป็นมงคลให้กับตัวเราเองนะคะอ่ะโอเค เราบอกทริคมูประมาณเท่านี้ก่อนเรามาอ่านไพ่ดีกว่าค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ตัวคุณนะคะขึ้นพระอินทร์ค่ะ อือหือ ขอไพ่อันนึงยืนยันแล้วกัน ทำไมจริงๆอ่ะตัวคุณเองเนี่ยมีความสามารถหรือมีศักยภาพที่ที่สูงมากเลยนะแต่ช่วงนี้คุณ คุณ อ่อนแอทางจิตด้านจิตใจหรือเปล่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ขึ้นมาเป็นแบบกลั่นแกล้งหวาดกลัวคุมขังคุณอย่าปิดกั้นตัวเองนะ เปิดใจ Open Mind ให้ เกียรติตัวเอง ให้ค่ากับตัวเองนะคะแล้ว สิ่งที่คุณอยากที่จะประสบความสำเร็จสิ่งที่คุณอยากจะก้าวไปอีกชั้นหนึ่ง หรือก้าวเข้าไปขึ้นไปข้างบนน่ะศักยภาพในตัวคุณมีค่ะแต่คุณถูกปิดไว้จาก ตัวคุณเองในช่วงนี้นะ อืมอันนี้อ่านที่เป็นตัวตนคุณก่อนออกจะออกมาเรื่องอะไรก็ตามนี่ขออ่านเป็นที่ตัวตนของคุณก่อนส่วนของเขาล่ะอันนี้ตัวตนเขาก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอ่านเรื่องแบบ ความรักความใจ random แรนใจนะคะ ช่วงนี้เขาก็เก็บตัวเหมือนกัน แล้วก็ค่อนข้างระวังตัวนะคะ บางคนแบบ สันโดษ ก็มีนะคะ เพื่อที่จะ ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ ในชีวิตเนาะ เรียนรู้ด้านไหนขอหน่อย นี่มองว่าตัวคุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันนะ อืม อาจจะมีปัญหากัน มีการขัดแย้งกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานมันก็เลยเหมือน ปิดกั้นด้วยกันทั้งคู่ คนหนึ่งพยายามไปสงบสติอารมณ์ อีกคนหนึ่งก็พยายามอยู่ในที่ของตัวเองโดยที่ ไม่ไม่อยากที่จะยุ่งกับใครหวาดกลัวผู้คนนะคะ เป็นไปได้เนาะนะคะ โอเค ประมาณนี้ในสิ่งที่เป็นตัวตนคุณและเขาขึ้นมานะ ต่อไปค่ะดอลลี่ก็จะอ่านตามหน้าไพ่ที่ออกมาเนาะ คุณเหมือน เจ็บใจแค้นใจเขาเปล่า ตอนเนี้ย เจ็บใจแค้นใจในสิ่งที่เขาทำนะคะ เออ แม้มันจะกลายเป็นอดีตไปแล้ว แต่คุณยังฝังใจอยู่นะ สิ่งที่เขายังทำให้คุณเจ็บ ยังทำให้คุณปวด แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณ ไม่อยากยอมแพ้ ในความสัมพันธ์เนี่ยครั้งนี้หมายถึงว่า ไม่อยากยอมแพ้หรือ รู้สึกว่าตัวเองแพ้ในความสัมพันธ์เนี่ย เออ มองย้อนไปก็ยิ่งโกรธยิ่งเจ็บยิ่งแค้นก็อยากให้คุณปลดปล่อยนะ ปลดปล่อยได้เมื่อไหร่เนี่ย คุณจะ ไปได้อีกขั้นหนึ่งจริงๆนะคะ เพราะว่าพลังงานนี้ขึ้นมานั่นแปลแบบ มันยังจมอ่ะ ยังจมกับพลังงานนี้อยู่นะคะ อ่ะ ฝั่งเขา ฝั่งเขาพยายามที่จะเก็บ พัฒนาตัวเองแล้วก็ พยายามไปต่อในชีวิตเนาะ แบบ ถ้าตัวคุณ กับตัวเขาเคยคุยกันตอนนี้ลี่มองว่าไม่ได้คุยกันแล้วแหละนะคะ มีการคอมเมนต์คอมเมนต์กันด้วยนะนะ ประมาณนั้น แล้วก็ตัวเขาเองค่อนข้างใช้ชีวิตที่อิสระเสรีนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตค่อนข้างที่ตามอำเภอใจมากๆเนาะ อยากทำอะไรก็คือทำ อยาก ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะคะ ตัวคุณขึ้นมาเป็นพระอีสานเนาะ แต่คุณก็โนสื่อสารกับเขาเช่นเดียวกัน จริงๆถ้าคุณตั้งใจไปสื่อสารกับเขาดีๆอ่ะ มันก็มีโอกาสที่จะกลับมานะ แต่ว่า คุณรู้สึกว่า มัน มันจบละ เออ ถามว่าลึกๆอ่ะ มันมีความระแวงเหมือนไบโพล่านิดนึงอ่ะ อืม จะกลับไม่กลับหรือจะพูดไม่พูดอะไรเงี้ยดี แต่คุณเลือกที่จะไม่กลับอ่ะ เออ เนาะ มันมีความแบบสับสนนิดนึงอะค่ะ แต่เรียกว่าไพ่ใบนี้ถ้าขึ้นมาคือการสื่อสารที่แบบ สื่อสารที่ดี สื่อสารที่ชัดเจน และสามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์คุณมันกลับมาดีขึ้น กรณีถ้าคนยังอยากที่จะกลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีๆนะคะ ให้พูดจากันดีๆ แล้วก็ด้วยเหตุผล แล้วก็ด้วยความชัดเจนนะ แต่พลังงานเขาขึ้นมาคือค่อนข้างที่จะ เขาก็มีความหยิ่งอยู่พอตัวค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ ระวังนะว่าเขาจะทำอะไรบางอย่างที่จะทำให้คุณติดกับดักในหลุมพราง วิธีการของเขาอะไรบางอย่าง อืม มันเหมือนกับตัวคุณน่ะ อาจจะยังไม่อยากสื่อสารหรืออะไร ก็ได้ แต่ตัวเขาจะมาทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณจะต้องจำเป็นที่ต้องกลับไปคุยกับเขาหรือพูดคุยกับเขานะ อืม ทำไมขึ้นแบบนี้นะ เออ อ่ะ โอเค ไปต่อค่ะ พลังงานของคุณเป็นพลังงานอบอุ่นค่ะ จะบอกให้นะว่าพลังงานของคุณเนี่ยดีมากๆ คือ เพื่อนที่เป็นเพศหญิงที่มาส่งเสริมกันก็ดีค่ะ แล้วก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีมากๆ แล้วก็อยู่กันแบบแฮปปี้มากๆเลยนะคะ เน้นไปที่พลังงานเพื่อน แล้วก็เพื่อนยังมีการช่วยเหลือเกื้อกูลอีก คือพลังงานคุณเหมือนเติมเต็มจากเพื่อนๆเหล่านี้แล้วจนคุณเติมเต็มสิ่งเหล่านี้ได้ตัวคุณเองแล้วอะคือไม่ใช่ว่าเพื่อนมาเติมเต็มให้คุณอย่างเดียว คุณยังเติมเต็มของตัวคุณเองด้วยค่ะ มันเลยบวกกันแล้วมันกลายกลายเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะ อืม คุณก็อยู่ในภาวะนิ่งเฉย แล้วก็ไม่ได้แบบอยากไปสุงสิงกับคน คนคนนี้ที่คุณนึกถึงอยู่อะนะคะ อ่ะ พลังงานเขาขึ้นมาเป็นอะไรต่อ ให้เวลาเนาะ ให้เวลาเป็นเครื่องตัดสินนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยรีมองว่ากว่าจะทำให้คุณโกรธหรือทำให้คุณรู้สึกไม่ดีอ่ะ มัน มันมีอะไรบางอย่างที่มันเป็น กรรมสัมพันธ์กันหรือสิ่งที่มันทำร่วมกันไว้อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เวลาเป็นเครื่องสอนทำให้เขาเรียนรู้ค่ะ เขาอาจจะไม่ได้ มาเรียนรู้จาก เอ่อ เขาเรียกนะ ทำกับคุณแล้วเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แต่เขาอาจจะไปเรียนรู้จากคนคนอื่น แล้วสะสมมาเป็นสิ่งที่เขาแบบเออมานั่งตระหนักรู้ได้หรือคิดได้ก็ได้นะ นะ จากไพ่ใบนี้ขึ้นมา อืม แล้วยังไงต่อ พลังงานของคุณนะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นไปได้คุณมีแผนอะไรคุณเรียกให้คุณเงียบๆไปก่อนเนาะ แล้วก็ ไม่ต้องพูดทั้งหมดนะคะ เพราะว่า อืม ไพ่บอกว่าให้นิ่งๆอะค่ะ เออ แล้วอะไรที่เรารู้สึกว่าเราต้องการให้เกิดขึ้นน่ะ เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ หรือครูบาอาจารย์ที่เรานับถืออะจะคอยช่วยเหลือเราเองเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นิ่งได้นิ่ง อยู่ได้ อยู่เฉยได้เฉย อยู่เฉย บางคนอาจจะอยากไปต่อล้อต่อกรเขาทะเลาะกับเขาให้เขาแบบเป็นบ้าเป็นบอหรืออะไรอย่างเงี้ย อย่าไปทำนะคะ ทำแล้วมันมันมันไม่ได้เกิดผลอะไรที่มันดีกับตัวคุณเองนะ เออ อ่ะ ต่อมาพลังงานเขาคืออะไร เขาคอยเฝ้ามองคุณนะ เออ คอยเฝ้ามองคุณอยู่นะ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย เหมือนกับเครื่องหมายอย่างเงี้ย คอยมองคอยดูตัวคุณอยู่อะค่ะ ว่าคุณเกิดอะไรขึ้นในชีวิตบ้าง มีการพัฒนาอะไรบางอย่างที่ อ่า เกิดขึ้นกับตัวคุณบ้างในเวลาที่เขาไม่อยู่อะ แต่เรียนรู้สึกว่ากลับกลายเป็นว่าคุณเนี่ย ถ้าคุณยิ่งนิ่งมากเท่าไหร่ คุณยิ่ง อ่า ชนะใจเขามากขึ้นเท่านั้น เพราะว่ามันดึงดูดความสนใจของเขามากๆเลยอะ พฤติกรรมของคุณหรือสิ่งที่คุณทำอยู่อะ เพราะว่ามันเต็มไปด้วยแบบสิ่งที่มีสิ่งที่มองเราอาจจะจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะ สิ่งที่เรานับถือสิ่งที่เราไปขอพรมาคอยช่วยเราอยู่ แต่ว่าต้องนิ่งนะ อืม นั่นแหละ ลี่มองว่าตรงนี้แหละจะเป็นสิ่งที่ทำให้ดึงดูดเขามากๆเลยค่ะ แล้วคุณจะมีอะไรบางอย่างที่ที่ดีอ่ะ เออ แต่ต้องนิ่งนะ อืม ใบสุดท้ายขึ้นมาฝั่งคุณค่ะ คุณจะปลดปล่อยพลังงานนี้ได้นะคะ เออ ปลดปล่อยพลังงานนี้ได้ แล้วก็ลี่มองว่าคุณอาจจะให้เวลากับตัวเองในการที่ อ่า เปิดใจนะคะ เปิดใจคบหาดูใจกับคนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตนะ เออ ไพ่ The Fool คือไพ่ที่ยังไม่ยอมหยุดนิ่ง ยังเป็นอิสระอยู่ แต่ว่าเป็นอิสระที่แบบก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆ หมายถึงว่าเรียนรู้ชีวิตนะคะ ไม่ได้ผูกผูกติดกับคนใดคนหนึ่งเนาะ เพื่อที่จะตามหาคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆ แต่ณวันนี้มันยังไม่ใช่ไง คุณก็ยังไม่ค่อยซีเรียสหรือเร่งรีบอะไรขนาดนั้น ไม่งั้นมาดูบทสรุปกันนิดนึงค่ะว่าแล้วบทสรุปความรักของคุณน่ะ รักครั้งนี้จะเป็นยังไง ยิ่งเห็นยิ่ง เอ่อ ยิ่งเห็นยิ่งอะไรบ้าง อ่ะ รักครั้งนี้จะเป็นยังไง ยิ่งเห็นยิ่งอะไรบ้าง อืม ตัวคุณเองคุณมองว่าความสัมพันธ์นี้ไปไม่รอดหรอก เพราะว่าตัวเขาเองไม่ไม่หยุดอยู่ที่ใครทั้งนั้น ต่อให้คุณยังอยากจะได้ความสัมพันธ์นี้ หรือยังไงก็ตามหรือใจลึกๆ คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไปที่คุณจะรับแรงกดดันหรือภาระตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยลี่มองว่าตัวคุณไม่อยากเข้าไปเป็นตัวเลือกของใครนะคะ ตัวคุณก็ยอมรับได้แล้วก็คิดว่าเออการที่อยู่กับเขามัน มันก็เหมือนเดิม มันไม่ได้พัฒนาอะไรเพิ่มเติมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณก็ไม่เก็บเอามาเป็นตัวเลือกในชีวิตขนาดนั้นนะคะ อ่ะ แล้ว พลังงานฝั่งเขาล่ะ ถ้าคุณ action อย่างนี้ไปแล้ว เขาจะรู้สึกยังไงอ่ะ อืม เขาจะรู้สึกยังไง ถ้าคุณ action แบบนี้ออกไป ไหนดูซิ พยายามตัดใจนะ แต่ลึกๆก็ยังคิดถึงอยู่ จิตใต้สำนึกคือยังไม่ปล่อยคุณไปแน่นอน จิตใต้สำนึกเขานะคะ แต่ว่าเบื้องหน้าเนี่ย เขาก็จะ อ่า ทำเป็นว่าเขาอยู่ได้ เขาโอเค เขามีความสุขค่ะ แต่ อืม ลึกๆแล้วว่าเขาร้องไห้ในใจละ แล้วก็พยายามตัดใจ ไม่ ไม่ ไม่มอง ไม่หา ไม่เห็น ไม่อยากแบบ รู้เรื่องราวเกี่ยวกับคุณน่ะ เออ มันเป็นพลังงานที่แบบ ข้างหน้าฉากแสดงอีกอย่าง ข้างหลังฉากแสดงอีกอย่าง อ่ะ เอาละค่ะ พลังงานนี้ตรงกับคุณไหม ถ้าตรงนะคะ ก็รับพลังงานไป แต่ถ้าไม่ใช่ไม่ตรงนะคะ ก็ถือว่าเรามาฟังนิทานหนึ่งเรื่องนะคะ ก่อนเรานอนนั่นเองเนาะนะคะ เป็นอะไรที่ ก็ถือว่ารีบมามอบให้กับทุกคนก่อนนอนในทุกๆวันนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะ แต่ถ้าติดธุระไงลี่ก็อาจจะต้องเว้นไปก่อนนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ขอให้ ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาฟังคลิปนี้เนาะ เจอแต่เรื่องที่ดีเรื่องที่ทำให้น่าใจฟูนั่นเองนะคะ ทุกคนก็ เดี๋ยววันไหนก็มาพบเจอกันอีกค่ะนะ วันนี้ไปละค่ะ ฝากคอมเมนต์นะคะ หรือ อ่า เอ่อ เซฟคลิปหรือเงี้ย คือเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอลิลลี่ด้วยนะคะ เพื่อที่จะมีกำลังใจในทำ เอ่อ ในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ